สวัสดีครับทุกคนผมว่า Lpc นะครับวันนี้ผมเป็นคนไม่กินเผ็ดนะครับ ผมก็นึกว่าอะไร ใครไม่เห็นนะผมหันแหละ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
มาลูกมาป้าทำให้ได้ยัง
หันมองไหนก็ได้
ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะทุกคนแต่เดี๋ยวผมใส่รูปให้นะ นี่นะมันจะเป็นรส hot chili เผ็ดเต็มขั้นมันเต็มรส ผมเนี่ยเป็นเจ้าแห่งการตบขนมนะครับ อ่ะมาย้อนอดีตกลับไปก่อนเดี๋ยวนั้นกินข้าวอยู่ ผมกินขนม ผมไม่คิดอะไรก็ไม่รู้ ไม่อยากตบขนม ผมอะ ใช้แรงพิฆาตผมตบตบไปตบมาไอ้แม็กไม่งจะตบ มันบอกเฮ้ยมันจะแกล้งตบอะไรเงี้ย ตอนนั้นเป็นขนมผมนะทุกคน จังหวะนั้นแหละ ผมเห็นแล้วฝ่ามือผมนะมันเริ่มร้อนละ ผมเต็มแรง ตุ้มระเบิดตาม ทำให้ครั้งที่สอง แล้วก็โดนครูด่า คนครูด่า ไปโดนครูตักเตือนบอกเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้ไปห้อง นะคะอะไรเงี้ยผมแบบ เฮ้ย โอเคไม่ทำก็ได้ทบขนมไปปั้งอ่ะครั้งนั้นน่ะ เห็นไหมมันก็บอกเฮ้ยทำอะไรแบบผมก็มันแบบผมก็บอกโอเคผมก็ปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ ฝ่ามือยูไรอยู่ ปั้งระเบิดนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาตบนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูซองข้างหลังนะใส่รูปเลย ไม่ติด เอ้ยได้ละ คารามูโจ เริ่มผลิต คารามูโจอ๋อเป็นขนมครับ คารามูโจคาราแปลว่าเผ็ด แล้วก็โจมูโจแปลว่ามาก แปลว่าขนมชื่อนี้อันนี้ชื่อว่าเผ็ดมาก กลิ่นมันก็เหมือนไอ้ขนมนั้นทุกคน ขนมปากิลัสอะไรนั้นนะที่มันเป็นแท่งๆอ่ะจะใส่รูปให้นะ นี่ใส่รูปก่อน เนี่ยขนมนั้นอ่ะ ถ้าบอกเผ็ด เฮ้ยมันก็เผ็ดนะ ที่ผมแนะนำนะของคนกินเผ็ดเลยแต่ผมไม่ได้ชอบกินเผ็ดไงนะ ขอน้ำก่อน เอา ที่ตั้งเป็นน้ำนะ ตก มันกลิ่นเหมือนไอ้ขนมทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ปูเต้นะแต่เฮ้ยมันแบบ เฮ้ยมันแบบเฮ้ยมันแบบเฮ้ยจะคิดยังไงอ่ะ มันกลิ่นเหมือนนะแต่ว่ารสชาติแบบไม่เหมือนเลย ลองดู ผมว่าใครที่ต้องการจัดจ้าน ชีวิตอะไรเงี้ยแบบอยากกินเล่นนะก็กินทีละเล็กนะ กินทีละเล็กอะผมแนะนำนะคนไม่กินเผ็ดกินทีละเล็ก ผมมากินเผ็ดแบบมากๆเลย โดยเฉพาะไอ้ One Chip Challenge อะไรนั่นแหละ ที่มันมีข่าวอะ แต่ว่าทุกคนสามารถไปตามดูได้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมดีดให้ดูอีกรอบนึง ยังไม่ติดมือมัน นี่เสร็จแล้ว
เออหลุมในห้องนะ
ถ่ายคลิปอยู่บัว
เจ้าละ
ถ่ายคลิปอยู่บัวกินเผ็ดปูลองกินไหม มาปูนั่งตรงกล้อง
อืม
ปูนั่งข้างล่างปูนั่งข้างล่าง
อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากเลยเหรอลูก
ปูนั่งข้างล่างเดี๋ยวให้ปูเอาไปทำไข่ตุ๋นเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ปูกินดู ปูอย่าไปขานะปูนั่งขัดสมาธิ
อืม
จะเป็นไงปู
อืม
ไม่ใช่เป็นไงปู
เผ็ดทีนิดเนาะ
นิดนิดปูกินเป็นคนกินเผ็ดไงผมไม่กินเผ็ดอะ
อืม
รส
ไม่เป็นไรอ่ะ
ฮอตชิลลี่
อืม
เดี๋ยว
กาแฟเราซื้อมา
ผมซื้อมา
อืม
ตอนแรกก็ไม่เคยกินไง
อืมอืมอืม
อ๋อลงคลิปเหรอ
อืมอืม
ลงคลิปเหรออ้วน
ถูกแล้ว
อืม
ก็ลองกินดู
เผ็ดเหรอ
<laughs> น้ำตาเกือบไหล
ได้ตังค์กี่ร้อยเต้นกันแล้ว
หนูทำไมเผ็ดอย่างเงี้ยม่อน
ได้ ตั้ง200 อืม
200 200
ใครเอาให้
ใครให้นะ
เนี่ย
พี่แย้มเหรอ
ใครเอาให้
ผมซื้อ
อืม
ผมไม่เคยกินไงก็อยากลองกินดูว่ามันเคย
พี่แยมมาให้เหรอ
ฮะ
พี่แยมมาให้เหรอ
ไม่
ใครอ่ะ
ที่เต้นอ่ะ200อ่ะ
ไม่
ใครเอาให้
พ่อเอาให้
พ่อมึงที่ไหนมา อืม นึกว่าพี่แย้มมาให้
นั่นแหละเขาไม่เอามาให้ผมพ่อให้
อืม อืม
ปู่เอาไปยังห้องเลย ผมบอก
เบียร์เหรอ
<laughs> โคตรเผ็ดเลย
ปู่ทำไมหัวล้านอย่างนี้ถามม่อน
โอ้ย
ปู่บอกถามปู่นั่งถามปู่ทำไมหัวล้านอย่างนี้
เอาน้ำไปด้วยได้ไหม เอาน้ำด้วย
แต่น้ำนี่ละ
อ่ะโอเค
ปู่ถามม่อนถามปู่ที่ทำไมหัวล้านอย่างนี้
มันหัวร้านนะบ่
ก็มันอยากหัวล้านอีกอ่ะ ตัดมันสั้นๆ ทีนี้สูงสูง ขนมหมดแล้วเหรอ ขนมหมดแล้วเหรอ นี่ขนมอะไร นี่ขนมอะไรอ่ะ ไม่มีแล้วมีแต่กล่องเปล่า มีแยมทำไมเอามาใส่ตรงนี้ อืกินแล้วไม่ชอบ เก็บ เฮ้ย ง่วงนอนปู เดี๋ยวเป็นหลับละ
ปูนอนเลยบู เดี๋ยวขนมนี้มึงเจอกูEP 2
อืม
เดี๋ยวรอตอนเย็นก่อน บ๊ายบาย
อืมอืม